วันนี้อยู่ที่
ใจเงี้ยเนาะ
ที่ดินของยายนะครับ ก็มี อันนี้พี่ชายคนโตของยายรอนะมีรังต่อด้วยนะฮะ นี่มีรังต่อมาอยู่อาศัยด้วยนะครับ แล้วก็ของยายก็จะพิเศษตรงนั้นคือมีจอมทองนะครับ จอมทองอยู่ด้วยนะครับ จอมทองอยู่ด้วย นะครับ มีจอมเจ้าของที่นะ มี จอมทองนะฮะมีปลวกเข้ามาอยู่ด้วย เรียกว่าจอมทองนะดูดิแปลกมากๆเลยนะครับ ที่นี่แปลกมากๆ โอเคนะครับ ก็จะมีรั้วเนี่ยฮะรั้วยายซื้อไว้ เป็นสมบัติยายใครจะมาอยู่ก็ได้นะครับที่นี่ นะครับ โอเคครับ
แม่ตู้แม่ของแม่ดิ ของแม่ดิ
แม่เนี่ยนี่คนเนี้ยใคร
อันนี้ลูกชาย คนเล็กของยายน้องชายของแม่คนเล็ก
ลูกชายคนเล็ก อ๋อ
คนลูกน้องชาย
อ๋อนู่นคนโตนู่นคนเล็ก
คนนู้นคนโต คนนี้คนเล็กลูกชายยายคนเล็ก